สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นาวาโทมือไวฉกปัจจัยหลวงพ่อกรณีแฟนเพจ Facebook Social Hunter Reborn วี โฟร์ โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดภายในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเป็นคลิปที่ทหารเรือฉวยโอกาสหยิบเงินใต้อาสนะของเจ้าอาวาสไปโดยระบุว่าเจ้าอาวาสได้รุกไปเข้าห้องน้ำนายทหารเรือนาวาโทได้ดึงอาสนะขึ้นแล้วหยิบเงินของเจ้าอาวาสไปล่าสุดทางวัดสืบทราบแล้วว่านายทหารท่านนี้เป็นใครพบประวัติก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยมาแล้วหลายครั้งทางต้นสังกัดก็ทราบเรื่องมาโดยตลอดแต่นายทหารท่านนี้ก็ยังออกมาก่อเหตุขโมยซ้ำอีกทางวัดอยากจะให้ต้นสังกัดลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดกับทหารนายนี้ให้ด้วยล่าสุด แปด มิถุนายน หกสิบสี่ ทีมข่าวเดินทางไปยังวัดบางกระสอบหมู่ที่สิบ ตำบลบางกระสอบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในกุฏิเจ้าอาวาสลักษณะเป็นห้องกระจกบรรยากาศภายในค่อนข้างเงียบสงบลักษณะอาสนะดังกล่าวเป็นเบาะซ้อนกันสามชั้นด้านหลังเป็นโต๊ะหมู่บูชาพระครูเกษมคุณานุสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดบางกระสอบเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน หกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาชายคนดังกล่าวแต่งกายด้วยชุดทหารมาหาอาตมาที่กุฏิเดินทางมาเพียงคนเดียวด้วยรถแท็กซี่และให้จอดรถรออยู่ด้านหน้าวัดเดินเข้ามาหาเล่าถึงปัญหาภายในครอบครัวที่ขัดสนเรื่องเงินจะมาขอยืมเงินจำนวน เก้าพัน บาทอ้างว่ามีภาระเรื่องค่าเทอมลูกต้องการใช้เงินอาตมาจึงเห็นใจนายทหารเรือคนดังกล่าวบอกว่าจะนำเงินมาคืนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ โดยพูดคุยกันประมาณ สิบ นาทีขณะที่อาตมากำลังคุยกับนายทหารได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะนำเงินจำนวนดังกล่าวมาให้และได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพระลูกวัดอีกรูปว่ามีทหารมายืมเงินช่วยดูภาพจากกล้องวงจรปิดให้ด้วยเพราะมีท่าทีแปลกๆกระทั่งนำเงินจำนวน เก้าพัน บาทให้นายทหารไปเขาจึงรีบเดินทางไปทันทีและอาตมาได้เปิดอาสนะดูอีกครั้งพบว่าซองเงินจำนวนประมาณห้าร้อยบาทหายไปเมื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดจึงทราบว่านายทหารคนดังกล่าวนำซองเงินไปอาตมายืนยันว่านายทหารคนดังกล่าวเพิ่งจะมาที่วัดเป็นครั้งแรกและไม่รู้จักกันมาก่อนเบื้องต้นไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดโดยช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม หกสิบสี่ ทหารคนดังกล่าวส่งลูกน้องให้นำเงินจำนวน เก้าพัน บาทมาคืนโดยไม่ได้มีการพูดถึงเงินที่แอบหยิบไปจากใต้อาสนะอาตมามองว่าคนเราเป็นปัญญาชนเป็นนายคนจะต้องรู้ว่าทำอะไรลงไปส่วนญาติโยมที่จะเข้ามาในกุฏิก็ต้องดูให้ดีกว่าเดิมเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน หกสิบสี่ ก็มีโยมมีท่าทีแปลกๆเข้ามาขอพระในกุฏิที่ผ่านมาก็มีคนมาขอยืมเงินวัดเป็นระยะระยะ ส่วนเรื่องขโมยของไม่ค่อยมีทางเพจ เฟซบุ๊ก โฆษกกองทัพเรือได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าพลเรือเอกเชษฐาใจเปียมโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าจากภาพวงจรปิดซึ่งปรากฏภาพทหารเรือรายหนึ่งก่อเหตุลักทรัพย์ภายในวัดกองทัพเรือขอเรียนให้ทราบว่ากองทัพเรือไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมได้สั่งให้หน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยผู้ก่อเหตุได้ให้รับการสารภาพในเบื้องต้นพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งให้ผู้ก่อเหตุเข้ารับการฝึกณศูนย์ธำรงวินัยกองทัพเรือในทันทีพร้อมทั้งให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางกองทัพเรือขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอยืนยันว่ากองทัพเรือจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาดซึ่งหากพบว่ากำลังพลใดกระทำผิดกฎหมายกองทัพเรือจะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปทหารผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าตนไม่เคยอยากจะให้ข่าวเพราะจะเสียหายต่อตนและรูปคดีแต่ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าตนจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนที่ตนอ้างว่าลูกสาวอายุสิบเก้าปีไม่มีเงินเรียนมีส่วนจริงพระภรรยาเก่าฐานะไม่ดีไม่มีเงินที่เลือกมายืมเงินพระเพราะพระท่านมีเมตตาโดยที่วัดบางกระสอบตนคืนครบทุกบาททุกสตางค์แล้วส่วนที่ตนหยิบซองไปนั้นตนก็พูดไม่ถูกคล้ายกับการเจอเงินบนพื้นแล้วหยิบไปแต่ตนยอมรับว่าตนยืมเงินพระมาหลายวัดใช้แล้วบางส่วนบางส่วนก็ยังไม่ได้ใช้โดยตั้งใจจะคืนอยู่แล้วทุกบาททุกสตางค์อย่างไรก็ตามครอบครัวก็ปิดโทรศัพท์ไม่อยากจะคุยกับตนคงจะเป็นบทลงโทษอย่างสะสมแล้วขณะนี้ตนได้ชดใช้ในสิ่งที่ก่อไปแล้วได้รับโทษโดยการทำรงวินัยและคงจะถูกถอดยศในอนาคตเพื่อรับผิดชอบในการกระทำที่ไม่ดีทั้งหมดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ